แต่ว่าลุงป้อมนะครับเห็นว่าไปที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ฮะ
มีการปราศรัยใหญ่ด้วยนะครับแล้วซึ่งแน่นอนว่าในการปราศรัยนั้นลุงป้อมก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกเลยนะครับว่าจะพัฒนาจังหวัดขอนแก่นนั้นให้ดีที่สุดสุดความสามารถครับ
ครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับที่ศาลหลักเมืองของขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและผู้สมัครสสของขอนแก่นทำพิธีสักการะบูชาศาลหลักเมืองพร้อมถวายบายศรีทั้ง4ทิศโดยผู้ทำพิธีได้ทำการภาวนาให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจากนั้นได้มาปิดทองเสาหลักเมืองจำลอง4ทิศเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ และเปิดตัวผู้สมัครสสขอนแก่นทั้ง 11 เขตที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่นจากนั้นสื่อได้ถามถึงกระแสข่าวประกาศจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประวิตรย้อนถามนะครับว่าใครที่บอกหลายพรรคใครบ้าง เมื่อถามว่ามีสูตรจับขั้วพลเอกประวิตรกล่าวนะครับว่าไม่มีเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่ารอหลังเลือกตั้งอย่างเดียวใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวครับว่าใช่ครับ
อ๋อ
ขณะที่บรรยากาศศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นซึ่งเป็นเวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรนะครับกล่าวบนเวทีปราศรัยว่าพร้อมจะรับใช้ประชาชน พร้อมจะพัฒนาขอนแก่นอย่างสุดความสามารถถ้าอยากให้จังหวัดขอนแก่นเจริญมากขึ้นขอให้เลือกพรรคพลังประชารัฐทั้ง 11 เขตและขอให้กาเบอร์ 37 พลเอกประวิตรกล่าวด้วยว่าอยากให้คนไทยรักและสามัคคีกัน พวกเราต้องก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวข้ามความยากจนไปด้วยกันการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมีนโยบายเพื่อเกษตรกรรวมถึงกองทุนหมู่บ้านซึ่งตนยืนยันว่าไม่มีการยุบกองทุนหมู่บ้านจะให้เพิ่มอีก 200,000 บาท
อ๋อ
ลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันค่าแก๊สทันทีที่พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีเราไม่มีแล้งมีนามีที่ดินไม่มีจนพรรคมีนโยบายสนับสนุนกองทุนเกษตรกร 30,000 บาทต่อครอบครัวครับ